สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านรู้จักกับเราทั้งสองคนหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมเฟรมฤชนนท์ศรีประสิทธิ์เดชาครับรับบทเป็นซีและสไปซ์ครับผม
สวัสดีค่ะ มีมี่ฤทัยพัฒน์พัฒนประพังกรค่ะ รับบทเป็นแซลมอนผู้จัดการทีมวอลเลย์บอลค่ะ เย้
ครับเฟรมมิมี่ครับ ซีรีส์เรื่องสลับรักนักลูกยางเป็นซีรีส์เรื่องที่เท่าไหร่ของทั้งสองคนครับ
นักลูกยาง ครับส่วนซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเฟรมเลยครับผม
สำหรับของมี่ก็เป็นเรื่องที่สามค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นบอกว่าเวิร์กช็อปกันมาแล้วด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ ทั้งคู่แบบเป็นยังไงมั่ง
ครับ ครับในการเวิร์กช็อปนะครับก็จะมีทั้ง
ชอบกันมากพอสมควรเลยเนาะ
มากพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลอ่าแล้วก็ยูยิสูแล้วก็จะรวมถึงคลาส
ใช่แล้วก็ยูยิสูด้วย
acting อะไรที่เราต้องเข้าบทกันเข้าขากันครับผม
ครับครับแล้วแบบเป็นยังไงมั่งแบบเอ่อมิมี่และแฟรงค์แบบ
เฟรมค่ะ
เฟรม
เอ่อมิมี่และเฟรมแบบครับ แบบเป็นยังไงบ้างเคมีของทั้งคู่แบบ ความยากง่ายมีอุปสรรคอย่างไรไหมหรือว่าไม่มีเลยหรือยังไงแบบบอกผู้ชมหน่อยครับ
ของเฟรมอุปสรรคก็น่าจะเป็นสองตัวละครมาที่ character มันค่อนข้างต่างกัน
ความ ไม่ อ่าใช่ครับส่วน ส่วนตัวเฟรมก็เป็น character คืออย่างที่มิมี่บอกเลยก็เป็นสองตัวละครครับจะเป็นทั้งซีและสไปซ์ทั้งสองตัวก็จะมีอีกคนนึงก็เป็นวอลเลย์บอลอีกคนนึงก็เป็นยูยิสูซึ่งจะมีเส้นเลือดที่ต่างกันด้วย
คนหนึ่งก็คือแบบ ร้อย อืม
ความรู้สึกต่างกันแล้วตัวแล้วสองตัวละครเนี่ยเขาค่อนข้างไม่ใช่คำว่าค่อนข้างก็คือไม่มีความเหมือนกันเลย
เป็นฝาแฝดที่คนหนึ่งเรียบร้อยคนหนึ่งก็
ครับ แฝดคนละฝาเลยใช่ครับ
bad ไปเลยค่ะ
ครับเฟรมมิมี่ครับอ่าแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยแบบในวันเวิร์กช็อปครั้งแรกเห็นบอกว่าของเฟรมนี่แบบ รับรับบทซีรีส์เรื่องนี้แบบเป็นครั้งแรกเลยที่มาเล่นซีรีส์แล้วก็แบบ
เป็นพระเอก
ภาพยนตร์อะไรแล้วเป็นพระเอกด้วยเนี่ย รู้สึกยังไงครับ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นครับคือเราได้เป็นพระเอกเราก็ตื่นเต้นแล้วนะแต่พอเราเห็นว่าเฮ้ยเป็นแฝดด้วยโอ้โหตื่นเต้นกว่าเดิมอีกนี้ครับครับผมก็รู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากๆครับที่ทางผู้จัดได้
เป็นแฝดด้วย ได้ให้เราทั้งคู่มาเล่นเรื่องนี้
รับได้รับและและไม่เล่นด้วยกันนะอืม
ค่ะ แล้วก็เล่นคู่กันด้วย
คู่ด้วย
ใช่ไหมฮะแล้วให้ทั้งคู่ฝาก ไอ จี หน่อยเนาะของทั้ง
ค่ะ
ครับผม
คู่นิดนึงว่า ไอ จี อะไรกันบ้างนะครับ ให้แฟนๆได้เข้าไปส่องติดตามกันหน่อยครับ
ครับก็มีมี่กันเลยครับผม
ค่ะ ของมิมี่นะคะ Instagram มิมี่โทเบอร์นะคะ M I M I T O B E R ค่ะ
ครับของเฟรมนะก็ F R M E ครับผม underscore แล้วก็ R I T C H A N O N ครับริชนนท์ครับผม
ครับ
และที่สำคัญฝากติดตาม Twin The Series ด้วยนะคะสลับรักนักลูกยางค่
The Series ด้วยนะครับผม นักลูกยาง
ครับ
ะ
ทางช่องไหนยังไงครับเวลา
ครับผม
ทางช่องสาม H
ยังไงครับเอาเท่าที่บอกได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ทางช่องสาม เอชดีครับผม
ทางช่องสามเอช ดี ค่ะ on air ครั้งแรกวันที่ สาม พฤศจิกาค่ะ เวลา สี่ทุ่มครึ่งค่ะ แล้วพบกันนะคะ